อืม อื พักก่อนก็ได้นะคะฟ้าการจอเย็นลงก่อนก็ได้นะครับการจอน่าจะร้อน การที่เราแค่อยากเล่นบูว่า มันต้องทรมานขนาดนี้เลยเหรอ โลกใบนี้มันโหดร้าย โอ้ แต่ยูรีคอมเลยนะรอบเนี้ย เมียนะ ฉันจะ ฉันจะเปิดฉันจะเปิดสิ่งนั้นขึ้นมา สิ่งที่เรียกว่า League of Legends นะ เนี่ยฉันจะเปิดมันขึ้นมานะ นี่ฉันจะเปิดสิ่งที่เรียกว่า League of Legends ขึ้นมานะ อย่า อย่าให้ฉันหมดความอดทนไม่งั้นฉันจะเปิดสิ่งที่เรียกว่า League of Legends ขึ้นมาแล้วฉันก็จะโยนแล้วฉันก็จะขึ้นไลฟ์ไลฟ์ชื่อ League of Legends ซะ อย่านะ ฉันยังไม่อยาก อย่าให้ฉันต้องเล่น League of Legends เลย มัน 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 เราต้องเล่น League of Legends กันงั้นหรือ โอ้ได้โปรด พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฉันถึงกับปรีคอม ไม่งั้นไม่ฉันจะไม่งั้นฉันจะ เออฉันจะเปิด League of Legends ขึ้นมาจริงๆนะ อย่า อย่าเลย อย่าให้ฉันไปหาเกมหมาเลย โอ้โน <laughs> ได้หรือยังเอ่ย กำลังคอม compile ตัวให้แสงเงา เออ จาบ้า ทำไมเรื่องแบบนี้มันต้องเกิดกับฉัน ฉันไม่มีตังค์ซื้อการ์ดจอใหม่นะเว้ย ทน ทนต่อไป ได้โปรดทนต่อไป ฉันไม่อยากเข้าสู่ด้านมืดที่เรียกว่า League of Legends หรอกนะ Driver การ์ดจอเป็นล่าสุดไหมอะครับ เออว่านั่นสิสักครู่นะคะ งั้นฉันจะเข้าเข้าสู่ด้านมืด โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอโตเอโต E four G four เอ้ย G four อ่า no Nvidia ดีครับอีกรอบสวัสดีทุกคนอีกรอบนะคะ เอยอร์นอร์ จีจีจี ทำไมในเครื่องยูมันไม่มี GeForce วะ นี่มัน เกิดอะไรขึ้น อ๋อโอเค เจอละ ครั้งที่สี่มีจริง นี่รอบที่สี่แล้วอย่ามีรอบที่ห้านะเล่นมุกไม่ทันละเออ สิไปต่อหรือพอสำนีไหม ซื้อ โอ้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  เช็คการ์ดจอสักครู่นะครับ แล้วเราจะมาเอาการ์ดจอกันตอน ถ้าเราเอาการ์ดจออะไรก็จะบินแล้วถ้าไรบินเราก็จะเป็นครั้งที่ห้า สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคุณจตุพลสวัสดีคุณแจ็คสวัสดีคุณเฟอร์เจนเมลอนสวัสดีคุณโคโรโซระนะคะสวัสดีเป็นรอบที่สี่นะคะ แล้วถ้ามีรอบที่ห้า เฮ้ยแล้วถ้ามีรอบที่ห้าจักคือกันจัก อาจจะได้แก้ไขปัญหาว่าใช้ GeForce Now ในการเล่นบูวาและไลผ่านนั้นแทนมันทำได้ไหมนะไม่แน่ใจเลยค่ะ เอ่อ preparing package โอ้ไม่ฉันไม่มีตังค์ซื้อการ์ดจอใหม่นะไม่ ไม่ GeForce Game Ready Driver แล้วอยู่กด install ไปแล้ว โอเคทุกคน มันอาจจะมีครั้งที่ห้าเพราะมันกำลัง install อยู่ทำไรปก แอล แอล ไว้รอเลยไม่ได้ละ อย่า ยูกด install driver ระหว่างเล่นเกมงั้นเหรอครับ งั้นยูปิดเกมก่อน อึ๊บมา โอ้โห ยูปิดเกมไปแล้วแต่เสียงเกมยังอยู่อะคิดดู อ้า ฉันไม่มีตังค์ซื้อการ์ดจอใหม่อย่าอย่าอย่า ไม่เอาไม่เอา อยู่กับฉันต่อเถอะอยู่ต่อเลยได้ไหม จะก็ดูทั้งหัวใจ เจอหมดแล้วตอนนี้จะได้ยินคำว่ารัก เมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดี คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ คืนนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ โหหูวิงด้วยตอนนี้ ฉัน ฉันมาทำอะไรที่นี่ เกิดอะไรขึ้น เพชรถามว่าเกิดอะไรขึ้น ช่วยดู นี่อยู่ทำปก แอล แอล ไว้รอเลย ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย ตึ๊ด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  วันบนฟ้าคงรู้ดี วันนี้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธอ อ๋อ วันนั้นนะคุณยูอะจบได้โดยการใช้บริการ GeForce Now จริงๆ <laughs> GeForce Now คืออะไรอะยูไม่เคยใช้อะมันคืออะไรอะ เดี๋ยวนะมันคืออะไรเหรอคะยูไม่เคยรู้จัก ตื้อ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  Installing Graphic Driver โหโหลดไปไม่ถึง